แป๊บนึงแป๊บนึงขอค่ายพวก ค่าย
เจ็บใจว่ะ
ลูกกี้กระจอกกระจอกนี่ก่อน เอื้อเอื้อมาดิมาดิ มา มาอุ้ยโรบินโดนปล่อยไม่กี่ทีนะเว้ยลูฟี่ ลูฟี่ กระชากกระชากมาดิมาก็มาดีครับ มาดีมาดี มา มา มาดิ มา มา
น้องฉันจะทำยังไง
แป๊บนึง
เจ็บใจแทนมันว่ะ
ไปไหน โอ้ย โอ้ยไม่ค่อยปล่อยตาย ที่ไหนได้มันไม่ตาย โอ้ยไม่เล่นลูฟี่มันเลยเยอะจังวะ ลูฟี่หมวกฟาง ไม่ใช่ปะลู อ๋อ อันนี้ อันนี้อันนี้ ลูฟี่มันเร็วจังวะ ไม่ เฮ้ยไม่กูค้างอะ เดี๋ยวรถ เย็นยาว ลูฟี่ มา อัน มา มาเฮ้ยก่อนล็อกออนเรื่องจะลืมจะไม่ดีนะ เอื้อ อุ้ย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 โดนอะไรวะ โอ้โหแพะ ไม่ไหววะ อุ้ยลูฟี่ปล่อยแพะตาย ลูฟี่เอา ประมาณนี้ ลูฟี่ มา มา มามา เย้ ตายสักที โอ้ ต่อไปก็เป็นนามิใช่ไหม นามิขอใช้ข้างหน้าหน่อยได้ไหม พอดีต้องการอัพเป็นครับ เฮ้ย นามิไม่เรียกฟ้าผ่าได้ด้วยเหรอ อุ้ยนามิโคตรถึกอะ กูใช้ฮาคิต่อยอะ ป้าเรือขอร้องอย่ามาแย่งข้านามิ แล้วสรุปได้เหลือแย่งกูแค่นามิ นั่นคือ ของจริงแล้วของแท้ อะไรพวกนี้ อะไรพวกนี้ แล้วชอปเปอร์แม่งคุมนานี้ไปมาอีพีนี้จะเอาอะไรรอบแล้วไอ้คาราเต้ มาอีพีนี้โค่นกลุ่มหมวกฟางยกกลุ่มแล้วกู มา มาดิมา โอ้เจอรถดำ ไม่ไหววะ ต้องใช้ฟ้าผ่าเลยนะ คงไม่ใช่มีคนเล่นคนใส่ฟ้าแล้วนะ ของแบบนี้ ทีนี้ได้ฟ้าหัวหน่อย ข้าหัวนามิ โอเค เฮ้ยทำไมกูกดรูปผักอ๋อยังไง อันนี้โอ้ย
เรือกูไม่ได้เอามานะเรือเรือ
เอาไปแล้ว ใช้ไปแล้ว ถ้าไป
เออ โอ้ เป็นตัวเพื่อน
เดี๋ยวได้ผลเลยนะ
อืม
มันอยากได้อะเพื่อนขอได้ไหม แลกกับผลโรบินเดี๋ยวกูให้ผลโรบิน
ได้เลย
ลูก
เอ้า กูกลับมาแถวบ้านเหรอวะ โอ้ยเหี้ยแม่งลูฟี่ชุดดำแม่งโคตรแรงอะ อุ้ย อุ้ยมึงดูตีนที่กูสร้างดิ ไม่เคยคิดเลยว่าตีนที่สร้างจะ ในมือมาได้ขนาดนี้ อุ้ยชิ
โรบินเป็นตัวแล้วกัน
ไม่หาย กูปิ้งไฮโลใส่ตัวเองพ่อมึงตาย
อุ้ย แล้วลูฟี่แม่
เออ
งหลบตีนกูเพื่อที่จะเดินมาเตะกูจนโดนอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยยอมรับแม่งขาคิดลูฟี่แม่ง
กดอะไรอ่ะ
กดบนหินนะ
มาดิ เฮ้ยลูฟี่มันหลบ
วอกิ้ง
หน้ามึง
เอาไป ยอ
กูเจอเท้าโรบินจนเนาะ โคตรอลังการอะ
พูดเลย
ไอ้ตะข่ายเนี่ยไว้ทำอะไรวะจับเหรอ
มาเลย มาดิลูฟี่มา มาดิลูฟี่มา เข้ามาอยากซัดมัดรุ่นๆก็มา ไม่ไหววะมันแค่คิดลง
ตัวอะไรวะลาวาเหรอ นี่มันมาจากไหน
ใช่เลย มันไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ยฝนพอกิน ได้มันมาแล้ว
โอ้โหค่าลูฟี่ตายได้แค่คน
ใช่เลย
โอ้ย ถ้ากระทืบตีนของโรบินนี่คือแบบ ว้าว3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 5 6 7 8 9 โอเค สรุปเดินกลับมาที่เดิมเฉยเลย เอ๊ะ มีอะไรจะมีข่าวดีจะมาบอกเพื่อนๆอีกแล้ว ใครตอบถูกเดี๋ยวให้รางวัลเพื่อนกูเจออะไรอีกแล้วเพื่อน กูได้ผลโรบินเป็นผลที่4แล้ว โดฟามิงโก ก็อยากลองดูเหมือนกันเดี๋ยวกันก็ ขอทำงานครับ ก็มาวัดกันนะโว้ กระโดด ปีนสุภาพ ใช้ผลโรบินจนฝากไว้เจอ ขอค่าหัวหน่อยนะ เฮ้ยมาแย่งของไปได้ไงอะ เฮ้ยเกิน
แต่ตอนนี้กูไม่อยู่แรงแล้วนะออก
เฮ้ยแล้วมาแย่งของกูไปดูดิ ผลดีไซน์กูก็ แล้วก็เอาตาเจ็ดเทพกูไปด้วย คือแบบ เฮ้ย สุดยอดเลย กูเคืองเนี่ยกูเคืองเนี่ย
เออ เออมันเป็นเรื่องเลยนะ
กูเคืองเนี่ยเอาของกูไปอะ แม่งกูฟังกูมา เฮ้ย กูจะเอาของไปใส่ แล้วค่าหัวเพื่อน อ๋อนี่เป็น กูก็ว่าอะไรมันตีกูปุกปักปุกปัก เฮ้ยเจอสโลว่ะ กูขอนะสโลอะ
ที่คือกันที่ไม่ได้
ไปด้วย
ไคโดว่ะ
เฮีย ไปด้วยใครดูอ้าวมีคนทุบเตียงกูไป
ฆ่าไคโด
สโล กูลองก่อน
ขึ้นได้ไหม
ขอทำไม วิชาสันดานของเจ้าข้าขอ
โอ้ใจไม่
สวย โอ้ยสโลแม่ง ลูกน้องไคโดเนาะ มีอะไรบ้าง ต้องเอาโมจิจากลูกน้องไคโดสินะ นี่ก็ต้องฆ่าคาตาคุริแล้วแหละ คาตาคุริคาตาคุริ สงสัยต้องฆ่าคาตาคุริเพื่อออก โอเค
เป็นกำลังใจให้อยู่นะ
อดี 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 แล้วลูฟี่เข้ามาอีกตาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตาย ลูฟี่โดฟามิงโก
เออเดี๋ยวปั๊มโก
ตาย ตาย ตบจะไหว จะไหวเราไป จะไปจะไหว จะไหว อย่ายุ่งกับซากุรินะเว้ย คาตาคุริกูสู้มานานแล้วกูจะเอาคาตาคุริได้ เพราะฉะนั้น
พี่จะโดนไหม
แล้วใครเล่นบอลได้คุมกูเนี่ย
อืม
เหี้ยแล้ว ลำบากที่ไหน ซากุริฆ่า คาตาคุริกูอยู่ไหน ไหน ไหน ไหน